สามสองหนึ่งเริ่มไปหาเลย
ไปก่อนนี
ไป่แล้วไปแล้ว
เอ้ากลมๆ
สามสองหนึ่งสตาร์ทมาเลย
อืม
ใครมาถึงแล้วก็มาหาผมกระโดดมาหาผมกระโดดมาหาผมกระโดดมาหาผมเร็วเร็วลูกโถมมาใครใครถึงก่อนใครถึงก่อนใครถึงก่อนเร็ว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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะฮะแล้ววันนี้ฮะไตรกีฬาเกนชินภาคที่สองกลับมาอีกครั้งครับกับไตรกีฬาเกนชินฮะในครั้งนี้นะครับมาในธีมรูปแบบแก๊งของ Kamisato นั่นเองอ่าบอกเลยว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราอยู่ในธีมแบบว่าแม่ลูกเนาะนาฮิดาไรเดนแล้วก็วันเดอร์เลอร์ไปแล้วรอบนี้เป็นทางด้านของแก๊ง Kamisato ก็คือ Ayato อายากะแล้วก็โทมะนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าคลิปนี้เนี่ยใครจะมาเป็นผู้ชนะประจำคลิปนี้นะฮะแล้วนี่ฮะเช่นเคยเลยผมไม่ได้มาคนเดียวเราอยู่กับน้องการจากช่องชาเขียวนมสดสวัสดีน้องการด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า
เอ๊ผมจะเขียนนมสดเองฮะ
น้องการรับบทเป็นทางด้านของตัวละคร
โทมะนะครับผม
อ่าโทมะเนาะซึ่งต้องถามก่อนว่าน้องการคิดว่า challenge ในวันนี้น้องการจะพาโทมะได้รับชัยชนะหรือเปล่า
ครับ ได้รับชัยชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มีอะไรอยากจะบอกสองคนไหมสองคนที่เขาเป็นพี่น้องกันอะมีอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
ผมอะรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ผมไม่รู้หรอกครับ
เฮ้ย
โอ้โอเคครับก็ต่อไปครับเราอยู่กับถั่วแปบ Family ทั้งสองคนเลยฮะคนแรกเลยน้องรักจากช่อง Mineto สวัสดีน้องรักด้วยนะครับ
สวัสดีครับ รับบทเป็นทางด้านของอายากะนะครับ
อุ๊ยอายากะนะอ่าคิดว่าวันนี้จะสามารถชนะคู่แข่งทั้งสองคนได้หรือเปล่าเราเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวเลยนะ
ดิฉันก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ว่าจะทำให้เต็มที่นะครับ <chuckles>
โอเคฮะก็ตามนั้นนะครับทุกคนก็สำหรับอายากะเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเป็นแบบเมนเยอะนะฮะซึ่งถ้าวันนี้อายากะแพ้ก็ไม่รู้สินะว่าจะโดนเมนอายากะกระทืบหรือเปล่านะฮะโอเค
ใจเย็นนะพี่ ใจเย็นนะ พี่อย่าพูดอย่างนี้ดิ
อ่ะต่อมาฮะคนต่อไปครับถั่วแปบ Family คนต่อไปเรียกได้ว่าคนนี้ฮะเป็นครั้งแรกที่เขามาร่วมงานด้วยนะฮะก็คือน้องโบ๊ทจากช่อง บี บี พี พี สิบสี่ สวัสดีน้องโบ๊ทด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมบีนะครับผมรับบทเป็น Ayato ครับผม
อ่าวันนี้นะฮะโบ๊ทได้รับบทเป็นทางด้านของ Ayato แล้วแล้วแล้วโบ๊ทคิดว่าวันนี้จะพาท่าน Ayato เนี่ยสามารถชนะคู่แข่งอีกสองคนได้หรือเปล่า
แน่นอนครับผมมั่นใจเลยพกความมั่นใจมาเต็มถุงชนะแน่นอนมั้ง
อ่า โอเคนะครับผมก็สำหรับไตรกีฬาเกนชินนะครับก็จะมีกีฬาแยกย่อยทั้งหมดสาม สามอย่างด้วยกันนะฮะมากันที่ไตรกีฬาเกนชินชนิดที่หนึ่งนะฮะก็คือหาของเกนชินมันคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายกติกาให้ทราบนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเอาของไปซ่อนเนี่ยเอาไปซ่อนเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วให้พวกเขาหากันใครหาของได้เจอก่อนบอกของชิ้นนั้นได้ถูกต้องถือว่าได้รับคะแนนไปอ่าโอเคครับทั้งสามคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ของชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยครับและมากันที่ของชิ้นที่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะครับว่าของที่ผมไปซ่อนเนี่ยคืออะไรนะฮะเดี๋ยวใบ้ให้ก่อนเลยแล้วกันลักษณะของชิ้นนี้นะครับทุกคนมันเป็นแบบกลมๆเออกลมๆมี
กลมๆเหรอ
ไป
มีหลายกลมด้วยเออ
เฮ้ย
อุ้ย
มีหลายกลมเหรอ
อุ้ย
พร้อมแล้วยังพร้อมแล้วนะสามสองหนึ่งเริ่มไปหาเลย
มีหลายกลม ไปก่อนนี
ไป่แล้วไปแล้ว
เอ้ากลมกลม
เฮ้ย
กันเลย
เจอแล้วฮะ
เดี๋ยวมันเยอะจังอ่ะมันมัน
เจอแล้วฮะ
อ่ะ
มันมีหลายกลม
เดี๋ยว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 มีคนเจอแล้วเหรอใคร
เจอแล้วครับ
เจอแล้วเหมือน
ใครเจอใคร
อันนี้ใช่ไหมครับ
กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนก่อนชาเขียวก่อนชาอ่าน้องการการใช่ไหมการเป็นคนเจอก่อนใช่ไหมการ
ครับใช่ครับ
การคิดว่าเป็นอะไรฮะพูดมาเลย
คิดว่าแตงโมครับ
เป็นคำตอบที่ผิดครับไม่ใช่ครับผม
เฮ้ย
มาต่อมาน้องน้องรักใช่ไหมรักอ่ารักคิดว่าเป็นอะไรฮะ
มัน มันคือลูกโป่งตรงนี้หรือเปล่าพี่
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โอ้
เฮ้ย
ย
โอเคครับเมื่อสักครู่นี้นะครับของชิ้นที่หนึ่งนะฮะคนที่หาเจอก็คืออายากะโดยน้องรักนั่นเองนะครับตอนนี้ทำให้อายากะเนี่ยได้ไปก่อนหนึ่งคะแนนเลยนะฮะต่อมาฮะถึงเวลาของชิ้นที่สองแล้วนะครับผมสำหรับของชิ้นที่สองนะครับทุกคนอ่ะฟังนะฮะมันจะเป็นออกแนวแบบสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลมีอะไรที่แบบห้อยอยู่ด้วยเออ
อืม แท่งๆฮะ <laughs>
ห้อยเหรอ
ใช่มีอะไรที่ห้อยอยู่ด้วยถ้าพร้อมเลยพร้อมแล้วใช่ไหมเอาแล้วนะสาม
อะไร
ครับ
สองหนึ่งไป
เปิดได้เปรียบเว้ย
สีน้ำตาลมีอะไรห้อยอยู่เหรอ
น้ำตาลห้อยอย่างนี้ไม่เขียวไม่ใช่น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
เอา
อันนี้หรือเปล่าครับ
อ่ะพูดมาเลยฮะเดี๋ยว
เฮ้ย ก็เจอไว้
เป็นหมาป่ะครับที่ห้อยห้อยมีดอยู่ด้านหลังเนี่ย
อ่าไม่ใช่ครับผิดครับ
เฮ้ย
ใช่
อ่ะ
สีน้ำตาลเฮ้ยเจอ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 
น้ำตาล
อ่ะรัก
ใช่ปะเนี่ย
รักคิดว่า
น้องอธิบายไม่ถูกแต่มันเป็นเออมันเป็นไม้ที่ห้อย
เอ้ยไม่ใช่
something อยู่พี่
หัวปีหัวปี
อ๋อเป็นคำ
เนี่ย
เสาไฟเหรอ
ตอบที่ถูกต้องนะครับ
อีกแล้วโอ้โห
โอเคครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะทางด้านของน้องรักครับก็หาของชิ้นที่สองได้เจอก่อนอีกแล้วนะฮะทำให้ตอนนี้อายากะได้อีกสองคะแนนนะฮะเอาละครับแล้วตอนนี้เราเหลืออีกเหลือของให้หาอีกแค่สามอย่างด้วยไม่รู้ว่าของชิ้นต่อไปเนี่ยอายากะจะหาเจออีกไหมนะฮะซึ่งตอนนี้หลายคนเนี่ยน่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่าของชิ้นต่อไปคืออะไรนะครับผมได้เวลามาใบ้ของชิ้นต่อไปฮะของชิ้นต่อไปเนี่ยลักษณะของเขานะครับทำให้ของที่ถูกวางไว้อะสุกได้อุ๊ย
เฮ้ย
อืม
อุ๊ย
รู้แล้วรู้แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งลงไปอย่าเพิ่งลงไป
รู้แล้ว
มันต้องไป
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะไปโทนสีแบบส้มๆอ่
ต้นสีส้ม
อืม
า
นี่รู้แล้ว
สามสองหนึ่งไปแล้ว
เจอแล้วนี่ครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ
อ้
เจอ
เตาครับ
าว
แล้ว
เตาครับ
คือมัน
โอเคนะฮะก็เรียกได้ว่าเร็วมากๆฮะคน
เอ้ยเสมอได้เหรอ
คนต่อมาครับ
<laughs>
โอ้ยสุดยอดเก่งมาก เมื่อสักครู่นี้ฮะของชิ้นที่สามนะครับคนที่หาเจอก็เป็นทางด้านของน้องการที่เล่นเป็นทางด้านของโทมะเจอแล้วนะครับทำทำให้ตอนนี้ฮะอายากะมีสองคะแนนโทมะมีหนึ่งคะแนนแล้ว
เย้
Ayato มีศูนย์คะแนนนะครับผมนะฮะ
ย้ำจัดจ้าน
ไม่ ไม่ไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้น
โอเคฮะต่อมาเข้าสู่ของชิ้นที่สี่แล้วนะฮะของชิ้นที่สี่เนี่ยเมื่อไปอยู่ใกล้
ครับผม
ครับผม
กับของชิ้นนั้นเนี่ยตัวเราจะห่างจากของชิ้นนั้นอุ้ย
ฮะฮะ
ฮะ
อะไรอ่ะถ้าหากเราไปอยู่ใกล้ของชิ้นนั้นอ่ะมันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ถูกถอยห่างออกมา
อะไรวะ
โอเคพี่
โอเคนะพร้อมแล้วนะพร้อม
โอเคพี่
อะไรวะคืออะไรวะกูจะดูไม่ออกเลยเนี่ย
แล้วนะ สาม สองหนึ่งไปเร็วเร็ว
โอ้โหเฮ้ยใครวะ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้ว
อ๋อเจอแล้ว
อ้าวมิเนโตะ
โอ้ มันยังบินไม่ถึงพื้นเลย
Mineto เรียบร้อยเจอแล้วด้วยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเมื่อสักครู่นี้ฮะของชิ้นที่สี่นะครับคนที่หาเจอก็เป็นทางด้านของน้องรักฮะที่เล่นเป็นทางด้านของอายากะนั่นเองฮะทำให้อายากะนะฮะตอนนี้ได้ไปทั้งหมดสามคะแนนโทมะได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับและ
เย้
Ayato ก็คือศูนย์คะแนนเหมือนเดิมมากันที่ของที่ห้าชิ้นสุดท้ายแล้วกับ challenge ที่หนึ่งนะฮะของชิ้นที่ห้านะครับคำใบ้ก็คือกลมๆหลายกลมแต่ว่าสีส้มกลมๆหลายกลมแต่ว่าสีส้ม
อ๋อรู้แล้ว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 
กลมๆ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไปเร็ว
I am I am the flesh
มาแล้ว
กลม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 
แล้ว เจอแล้วครับเจอแล้วครับบอลใช่ไหมครับอยู่ตรงซอกบ้านครับผม
เข้ามา เข้ามาก่อน
เอ้ยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย
เรามาไม่ทัน้เรามาไม่ทัน
สรุปนะครับผมการแข่งขันทางด้านของหาของเกนชินฮะผู้ชนะนะครับที่ได้ไปเลยเนี่ยก็คือทางด้านของอายากะนั่นเองน้องรักอายากะฮะได้ไปเลยครับโอ้โหกับ
อะ
challenge นี้นะฮะเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันต่อนะครับว่าไตรกีฬาชนิดที่สองเนี่ยรักจะชนะอีกหรือเปล่าหรือจะมีคนมาชนะบ้างเดี๋ยวต้องไปติดตามกันครับและเข้าสู่ไตรกีฬาชนิดที่สองนะครับก็คือแข่งเรือเกนชินต้องบอกเลยนะฮะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาแล้วที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะฮะและตอนนี้ครับพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็ไปประจำการอยู่ที่เรือของแต่ละคนแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้พวกเขาเนี่ยกระโดดพร้อมกันเลยดีกว่าว่าใครอยู่เรือลำไหนบ้างนะทั้งสามคนครับสามสองหนึ่งไปเออนะฮะตามนี้เลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวปลายทางนะฮะก็คือนู่นเลยนะทุกคนที่อยู่ตรงท่าเรือเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปรออยู่ตรงนั้นนะฮะและนี่ก็คือสถานที่เป้าหมายนะครับที่พวกเขาทั้งสามคนจะต้องมาถึงตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าจากระยะทางนะฮะโอ้ไกลพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะทั้งสามคนครับพร้อมหรือยังครับ
เย้ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งสตาร์ทมาเลย
อืม
เอาละ
จะใช้ชีวิตแค่หนึ่งส่วนสี่ไมล์อะนะ
โอ้โห
ยิงปืนเพื่อเพิ่มความแรงหลบพี่หลบพี่
แล้วกูยิง
เบียดเบียด
เอาเอาเบียดเบียดแล้วเอาเอาเอาเบียดซะแล้ว
สัจจะไม่มีในหมู่โจรนะนะ
เอาละฮะเราไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยทั้งสามคนนะครับใครนำใครอะไรยังไงนะเราอยู่ตรงปลายทางเนาะก็ต้องมารอดูรอลุ้นนะฮะ
อื ม
อย่าอย่า
เออดูเบียดเดียว
อย่าเบียดอย่า
<laughs> เออ
เราไม่
โดน
เราไม่ได้มีข้อกำหนดนะครับว่าคุณสามารถที่จะสกัดขาคู่ต่อสู้ได้นะฮะแบบชนเขาหรือไม่ให้เขานำได้เฮ้ยเอาเร็วมากเลยอะ เฮ้ย
เร็วมากพี่
ใครอะใครอะใคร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 
คนดำน้ำ
ใครมาถึงแล้วมาหาผมกระโดดมาหาผมกระโดดมาหาผมกระโดดมาหาผมเร็วเร็วโทรมาใครใครถึงก่อนใครถึงก่อนใครถึงก่อนเร็วเร็วเร็ว Ayato Ayato โทรมาแล้วอายากะ
โอ้โห
โอเค
เครื่องพี่มันหนึ่งส่วนสี่ไมล์นะครับน้องๆ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
โคตรเร็ว
ถ้าเดี๋ยวจะให้ทุกคนฮะ replay ภาพนะครับเมื่อกี้มี Ayato นะครับเขาวิ่งเข้ามาก่อนนะแล้วก็มีโทมาแล้วก็ตามด้วยอายากะฮะแปลว่า challenge ที่สองนี้ฮะทางด้านของ Ayato เป็นฝ่ายชนะ
เอ๊
แล้วมาถึงไตรกีฬาชนิดที่สามนะครับก็คือตกปลาเกนชินเดี๋ยวพวกเขาทั้งสามคนนะครับจะต้องแข่งกันตกปลาเนาะซึ่งใครตกปลาครบห้าตัวก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลยและตอนนี้ฮะเราอยู่ตรงที่ลานตกปลาไปที่เรียบร้อยนะครับอ่ะทั้งสามคนครับประจำการกันได้เลยฮะทั้งสามคนพร้อมนะฮะสามสองหนึ่งไป
เอาละครับ
เอาแล้วเอาแล้วใครจะได้ก่อนกันเอาแล้วจุ๊บจุ๊บแล้วปลาจุ๊บจุ๊บแล้วห้าตัวนะห้าตัวนะครับผม
แย่ละ
เอาแล้วอุ้ยอุ้ยอันนี้นะฮะตอนนี้น้องรักนะครับ
ติดไปแล้วพี่
Mineto นะฮะตอนนี้ Mineto ได้แล้วฮะหนึ่งตัวยังไงยังไงยังไง อีกนิดนึง
แล้ว
อีกนิดนึง
ได้ไงได้ไง
กิน
อ่าหนึ่งตัวแล้ว
เอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่กินฮะ
เฮ้ยแล้วมีเหยื่อไหมนะมันจะไม่มีเหยื่อนะ
เออเหมือนผมไม่มีเหยื่อว่ะพี่
อุ้ย
เหยื่อสีม่วงปะ
มันต้องใช้เหยื่อสีม่วงผมไม่มีเลย
ทำไมไม่ครับวะ
เอาแล้วถือว่าถือว่าคุณพลาดไปแล้วนะในจุดนี้นะฮะต้องรอบอกต่อไปแล้วล่ะครับอ่า
แต่พลาดแต่พลาดก็คงต้อง
อ่าแล้วฮะ
รอรอตัวเล็กละ
Mineto ฮะ Mineto ครับ Mineto ครับยังไงฮะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอออ้าอ้าโอ้แข็งแรงมากไอ้
โอเค
ได้ละหนึ่งตัว
ปลานี่ อุ้ยน้องได้นั่นด้วยน้องได้แบบในการน้ำชาด้วย
อ่า
อะไรวะน่ะ
ก็คือตอนนี้ฮะ Mineto ได้ไปสองตัวนะครับแล้วก็ทางด้านของอ่าน้องการนะฮะได้ไปหนึ่งตัวแล้วนะครับส่วนน้องรัก
โอเคครับตัวที่สองได้มาแล้ว
อ่าส่วนทางด้านของอ่าตัวที่สองแล้วเหรอครับ
ใช่
โอ้โหเร็วมากสูสีกันมากฮะส่วนทางด้านของเอ่อน้องโบ๊ทนะครับเนื่องจากเขาไม่มีเหยื่อนะฮะแปลว่าเขาจะเสียปลาตรงจุดบ่อนี้ไปนะครับผมต้องไปรอในบ่อต่อไปนะฮะ
ไปครับไปครับพี่ไปครับยังทันไปดู
เออ
ตัวที่สามได้แล้วฮะ
เฮ้ย ตัวที่สามได้แล้ว
อุ้ย เอาละฮะใช่ฮะยังไงต่อครับ
เดี๋ยวละ
โอ้โห
อุ้ยเร็วมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ของมันด้วยเดี๋ยวละ
คือตอนนี้มันกลายเป็นว่า Ayato คือเหมือนสละสิทธิ์การแข่งขันแล้วนะเพราะว่าเขาไม่มีเหยื่อไม่มีเบ็ดนะฮะ
<chuckles> ตัวที่สี่ได้แล้ว
เอาไปเลยเอาไป
อุ้ย
เฮ้ยไวจังอ่ะตัวที่สี่
เลย
มาแล้ว
อุ้ยสูสีมากสูสีมาก
มา มาของฉันไม่ไม่ไม่ดักแกดักหน้าฉันทำไม
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวปลาหนี เอ้ยเอาเอาเฮ้ยนี่มันสี่สี่เท่ากันใช่ไหมตอนเนี้ย
ได้ครับได้ครับ
เราเราขัดขวางกันได้ไหมพี่
แล้วแต่
เราขัดขวางกันได้
ไม่มี
อะไรนะกัดขวางกันได้เหรอ
เดี๋ยวแหละมาที่นี่หนู
แล้ว แล้วคือบ่อเหลือปลาตัวเดียว <laughs> อุ้ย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 
เอาไง
เฮ้ย
เฮ้ยจุบใครอ่ะอ่ะอ้าว
เอาเอาเอา
น้องน้องถอยหลังน้องถอยหลังน้องน้องใส่เกียร์วิน
มัน มันบล็อกถอยหลัง
น้องน้อง
บุญบอลไปแล้ว
น้องใส่เกียร์ของพี่
โอ้
เกียร์ของพี่สิ
น่า น่าน่าจะนานนะฮะตัวจุดนี้
แย่แล้วแย่แล้วไอ้หนู
โอเคครับ
ไอ้หนูตัดหน้า
อ่ะเดี๋ยวก่อนฮะทุกคนเดี๋ยวก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนฮะถึงขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปในวันนี้น่าจะไม่จบไม่สิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ไปตกบ่อใหม่ฮะถือว่าเป็นโอกาสดีที่ทางด้านของ
แย่มาก
Ayato จะได้มาตกปลาด้วยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อไปฮะตอนนี้ก็คืออายากะสี่สี่ตัวแล้วก็โทมะสี่ตัวนะฮะ
โอ้ย
โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้ฮะเรากำลังจะมาตกต่อนะแต่คราวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าสี่สี่ศูนย์เนี่ยมันดูแบบว่าตัวเดียวก็ชนะกันแล้วเพราะฉะนั้นผมจะขยายครับจากห้าตัวนะที่ต้องตกได้ผมเพิ่มเป็นสิบตัวครับผม
เป็น
โอ้ในบ่อมันจะพอไหมเนี่ย <chuckles>
ครับ ถ้าไม่พอก็ต้องไปบ่อต่อไปฮะเอาละฮะจังหวะนี้
เอาว่า
ได้ครับ
Ayato อย่าลืมตกด้วยนะครับคุณก็ต้องเป็นผู้แข่งขันด้วยนะฮะ
โอเคครับ
อ่ะพร้อมหรือยังครับประจำการกันได้เลยครับโทมัสสี่นะฮะอ่าอายากะสี่แล้วก็ Ayato ศูนย์นะฮะถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปเริ่มเอาแล้วจังหวะนี้ฮะใครจะใครได้กี่ตัวบอกด้วยนะฮะอุ้ยอุ้ย
ใช่ครับผมตัวที่ห้าผมจุ๊บแล้วพี่
ตัวที่ห้าแล้วครับตัวที่ห้ามาแล้วครับ
เออ
โอ้แล้วตัวนี้มันกินนานซะด้วยโอ้
ตัวที่ห้าได้แล้ว
อุ้ย เอาแล้ว
เฮ้ยผมได้แล้วครับตัวที่ห้า
อ่าอ่า
มาแล้วว่ะตัวที่หนึ่งว่ะ
โอเคตัวที่หนึ่ง
<laughs> แย่แล้ว
ยังไงฮะจังหวะนี้
เฮ้ย ตัวที่หกกำลังจะขึ้นมือ
ตัวที่หกขึ้นมาแล้วครับ
โอ
อุ้ยเกินอ่ะ
้ ไวมาก ตัวที่หกขึ้นมาแล้ว
โอเค
ตัวที่เจ็ดจุบๆแล้วครับผม
โอ้โห เขา
โอ้ยไวมากในหมอนี่
ตัวที่เจ็ดมาแล้วฮะตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ด
ปลาฉันอ่ะ
โอ้ my god
ตัวที่เจ็ดขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
อุ้ย อันนี้คือเจ็ดแล้วก็รักก็คือหกใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ครับ
ยังไง
มันต้องอย่างนี้ต้องตัดหน้าอื้อ
เฮ้ยแล้วใครมันตัดหน้าเฮ้ย
ให้เราจะเอา จุ๊บจุ๊บเลยลูกจุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
จุ๊บจุ๊บ โอ้ยปากปากพะงาบพะงาบอยู่นั่นแหละกินนี่ดิเราแบ่งกันคนละตัวไหมเราสงบศึกแล้วแบ่งกันคนละตัวไหม
<laughs> อันนี้
เออมันมีมีอยู่สามตัวเองอะน่าจะสงบศึก
จริง
แบ่งให้ให้
ใช่
ให้เราหน่อยก็ได้
กินกินกินทีเหอะแย่แล้วไอตัวนั้นมัน
เอ๊ะผมได้ตัวที่เท่าไหร่นะตัวที่แปด
เปิดผม
อ่า
หรือ
ตัว
แปด
ว่าที่เก้านะ
นี้เหรอฮะ
แปด
โอ้ยมาก
อ่าตัวนี้ตัวที่เก้าสิ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโยนลงเลยได้เลย
เฮ้ย
เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
แย่มากแล้วเขาตัดหน้าผม
ตัวที่
เก้าแล้วเก้าแล้ว
เขาตัดหน้าผม
กะ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ท่านผู้ชม
สงสารปลาตัวนี้เลยอ่ะ
ดีเอามาชนะ
เพราะฉะนั้นเราต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้อง
มามือกู
คำเอ้ยมาแล้วว่ะเอ้า
ยังไงฮะจังหวะนี้
เฮ้ยมัน balance เนี่ยเฮ้ย
อย่า
แย่แล้วพี่
ใครใครได้ใครได้ยังใครใครใครได้ครบสิบตัวยัง
ยังพี่ยัง
ผมได้เก้าอยู่เนี่ยตอนนี้คือกำลังแย่งกันอยู่เลย
ไม่ให้ไม่ ให้
โอ้โห
คือปลา
แย่แล้วพี่
ในบ่อคือเยอะนะตอนเนี้ย
ใช
จริง่
เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วอย่านะอย่านะ
ยังไงยังไงอุ้ยของใครติดแล้วอะ
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่กินอ่ะ
อ้าวของ
มันไม่กินอ่ะ
ของโบ๊ทมาแล้ว Ayato ฮะตัวที่สอง
กินหน่อยลูกกินหน่อย Ayato ตัวที่สอง
เอ้ยมาแล้วตัวที่สองว่ะ
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครของใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของใครอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ให้ไม่ให้
เดี๋ยว มีการขัดขากัน
อุ้ย อุ้ยของโบ๊ทตัวที่สามปะเนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่
เออ
มันมาแล้ว
เออเขามาแล้วว่ะ
น้องตัวที่เจ็ดยังไม่ได้เลยอะไรเนี่ย
เก้าเก้าอุ้ยเก้าหกสามนะตอนนี้เอาละ
เฮ้ย เล็งดีๆฮะเล็งดีๆ
มันดูเหมือนจะง่ายเนาะแต่ก็คือไม่เสร็จสักทีนะโดยเฉพาะของน้องการเนี่ยจะสิบก็ไม่สิบ
เฮ้ย
โอ้โดนขัดขาตลอดเวลาเลยอ่ะ
การ การขอร้อง
ผมขอสักแต้มเถอะผมมีศูนย์แต้มมาโหล
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขมอนขมเอาเอ้ยขมเอาบิดา
อุ้ยของใครอะ
ไม่ให้ถ้าผมไม่ได้ผมก็ไม่ให้อ่ะ
พระบิดาและพระบุตรและพระจิตเฮ้ยการตัวนั้นซ้ายมือซ้ายมือ
เอ้ยได้อ้าวเอาแล้วโบ๊ทนะ
จริงเหรอ
เฮ้ย
ฮะตัวที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วผมก็ได้ตัวที่สิบอ่ะ
สี่ เอ้ย
ตัวที่สิบผมก็ได้ไงอ่ะ โอเคได้ฮะตัวที่สิบ
อ่า
ได้แล้วเฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยสิบ
เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
เออ
โอเคครับผมก็สรุปนะฮะทางด้านของรอบที่สามนี้ฮะตกปลาเกนชินเนาะผมมาเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
เย
เย้
้
โอ้โห
โอเคครับทุกคนสรุปการแข่งขันของไตรกีฬาเกนชินภาคที่สองนี้นะฮะเรียกได้ว่าสูสีกันมากทำให้ครั้งนี้นะฮะทุกคนเสมอกันนะครับผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆไม่มีใครยอมใครนะครับทุกคนชอบกันหรือเปล่าครับคลิปนี้ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันด้วยล่ะวันนี้พวกเราทั้งสี่คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
เย้
เย
บ๊ายบายค้รับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้